ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider อีกแล้วกับบ้าน NSR โปรอาร์มแน่นอนครับวันนี้และวันนี้ไม่ผิดตัวแน่นอนครับ พบกับ NSR โปรอาร์ม <laughs> หมายเลข 15 ครับผมคันที่ 15 ของปีนี้นะครับที่เก็บงาน ซึ่งคันนี้ ขอบอกออกตัวไว้ก่อนนะครับ คือเก็บงานตามงบประมาณที่ลูกค้าล็อกไว้และเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ คือยังเก็บ ไม่สุดนะครับเพราะว่าไม่สุดลูกค้าล็อกไว้ก่อนครับ ก็ล็อกไว้ขอดูรีวิวที่ สภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รับหรือว่าผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเก็บต่อเนาะมาดูกันครับทำอะไรบ้าง ครับพอออกตัวไว้ก่อนนะครับ คันนี้อาจจะไม่สวยเท่าคันอื่น แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ รออยู่นะครับ ถ้ามองแวบๆเนาะ ก็คันนี้เก็บงานรายละเอียดก็ หลักๆอยู่แล้วครับ เครื่อง นะครับเนาะเครื่องท่อนบนท่อนล่างนะครับ ชุดไฟ ระบบไฟกล่องวาล์วทำงานปกติเป็นของแท้เดิมหมด แล้วก็คันนี้พิเศษ จะเป็นคาบูเรเตอร์ แท้เบิกนะครับ ตัวละ 3,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> เบิกใหม่เลยครับ ตัวเก่าใช้ไม่ได้ คือเจ้าของเดิมเบิกติดมานะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ได้ของใหม่เบิกเนาะ ครับต่อครับผม ก็ ชุดสี ทำใหม่อยู่แล้วนะครับเนาะ รายละเอียดครบ แล้วก็รายละเอียดจุกจิก ซีลโช้คหน้าเปลี่ยนแล้ว สีโช้คหน้ากับสีโครงนะครับ เจ้าของเดิม ทำมาแล้ว แต่สาดมา ก็สภาพถือว่ายังเรียบร้อยอยู่ ก็ไม่ได้ทำเพิ่มไม่ได้สาดเพิ่มเนาะก็มาเก็บความเรียบร้อยรายละเอียดให้นะครับ ส่วนปลาดาวฟัน ตั้งโซ่ก็เดิมๆยังไม่ได้ทำเนาะมีกันตก ก็เก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ ก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยให้เต็มลำพร้อม ใช้งานในระดับหนึ่งคันนี้จะเป็นคันขี่เล่นขี่ใช้งานขี่สนุกนะครับเนาะ ขี่ง่ายๆขี่เพลินๆครับประมาณ 120-140 นะครับผมคันนี้ไม่ได้ส่งงานความเร็วหน้าไมล์แต่ว่าขี่ได้ครับผมประมาณนี้ เนาะมาเดี๋ยวไปตรงไหนอีกเนาะ ครับขยับมาอีกนิดนึงก็ตรงนี้เพจโปรอาร์มก็ยังอยู่ยังสวยอยู่นะครับผมนี่ เนาะวนเรื่อยๆครับผม ครับซึ่งคันนี้ก็เป็นยางหน้าหลังนะครับลายเดิม ของ NSR Pro Arm สายเบรกหน้าเป็นสายแต่งมานะครับ คันนี้ที่ยังไม่ได้เก็บตอนนี้นะครับยังไม่ได้เก็บคือสีล้อ หน้าหลังครับยังไม่เก็บเป็นสีเดิมแต่มีทำมาแล้วก็คืออาจจะมีรอยมีสีพองบ้างนะครับยังไม่ได้เก็บครับยังไม่ได้ทำณตอนนี้นะครับแต่ต้องขอรีวิวก่อนเผื่อว่า <laughs> ลูกค้าที่สั่งจองในราคางบคือจะตัดตอนนี้จะเอาราคาตอนนี้ในงบที่เขาไปไหวก็ผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อน เนาะก็เลยว่าจะได้ไหมสีล้อ สีปลาดาว นะครับ ฟันตั้งโซ่ไม่มี โซ่เป็นโซ่เดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่อย่างอื่นอะ เรียบร้อยหมดแล้วครับ เนาะก็คือว่าจบไปเหลืออีกนิดๆหน่อยๆที่สามารถพอจะทำเองได้ครับไม่ยุ่งคือรถถ้าเครื่อง มันจบระบบ ไฟจบ เนาะ NSR Pro Arm รู้กันอยู่นะครับเครื่อง <laughs> นี่ขี้เกียจยกกันอยู่แล้วแล้วก็ระบบไฟนี่ปัญหาหลักเลยนะครับ ระบบไฟก็คือกล่องวาล์วแผ่นชาร์จ พวกนี้ครับถ้าวาล์วไม่เปิดระบบไฟมีปัญหา ลูกค้าที่ได้ไปจะเป็นอะไรที่ปวดหัวมาก จริงๆครับ เนาะแต่คันนี้เราลองจบแน่คือผมเก็บงานให้ละ คือเบื้องต้นที่ออกไปก็คือถ้าไม่ซีเรียสคันนี้ก็ขี่ใช้งานได้เลยครับผมเติมน้ำมันแล้วก็ขี่อย่างเดียวเหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้รีวิวสั้นๆเพราะรถมันด้อยความสวยหน่อยนึงแต่ก็ต้องรีวิวนะครับเผื่อถ้าลูกค้าตัดสินใจยกก็คือ จะไม่ได้รีวิวแบบเวอร์ชั่นเต็มแล้วเนาะ โอเคก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับมา ครับไม่รีรอครับมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับเครื่องเงียบนะครับแน่นๆเลยทำใหม่นะครับ ไพเราะจริงๆเสียงท่อผ่านะครับปัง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  ครับก็ คันนี้เพิ่ง ยกเครื่องมาแล้วก็เพิ่งลองขี่ได้ประมาณ10 กว่าโลครับยังจูนไม่เข้าที่เลยตอนนี้แต่ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าคาบูเข้าใหม่เนาะยกเครื่องใหม่ระบบไฟมันพร้อมรถก็พร้อมจะวิ่งอยู่แล้วครับผม เนาะ ตรงนี้ว่าไงครับเพื่อนๆ ระบบไฟหน้าเป็น LED นะครับ ช่ำๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ